สวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บ สวัสดีครับคุณแบงค์
สวัสดีครับคุณยูครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
อำเภอสัตหีบครับ จังหวัดชลบุรี
จังหวัดชลบุรีนั่นเอง
อ่า
วันนี้เหรอฮะ เราเนี่ยจะมาปลูกปะการังกัน
อุบ้า
นะฟังดูยิ่งใหญ่ไหมฟังดูยิ่งใหญ่นะ
ยิ่งใหญ่อ่ะ
ก็คือว่าการปลูกปะการังเนี่ยมันเป็นการอนุรักษ์
อ่า อ่า
ระบบนิเวศทางทะเล
อ่าในทางของทะเล
นะฮะ ส่วนเรื่องของรายละเอียดเนี่ยแล้วก็วิธีการปลูกเนี่ยจะน่าสนุกและน่าติดตามกันแค่ไหนเนี่ยยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปฟังวิทยากรทางด้านในกันดีกว่าครับผม
ไปเลยครับ
ตามมา เอาละครับ อันดับแรกเลยนะฮะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มปลูกปะการังกันเนี่ย เราก็ต้องมาฟังวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกปะการังกันก่อน และหลังจากนั้นวิทยากรก็จะแนะนำถึงอุปกรณ์การใช้ในการปลูกปะการังต่างๆ ครับผม
I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back.
เอาละครับคุณแบงค์
ครับผม
หลังจากที่เราได้ฟังวิทยากรนะฮะให้ความรู้เรื่องการปลูกปะการัง แล้วก็ได้สาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ
ใช่
และตอนนี้มันก็มาอยู่ในมือผมแล้
เดี๋ยวมีอะไรบ้างแนะนำให้ท่านผู้ชมฟังก่อน
ว <laughs> อันดับแรกเลยนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่า snorkel
Snorkel
snorkel คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ช่วยในการดำน้ำแบบตื้น
ดำน้ำ แบบตื้นนะครับ
ถ้าเกิดเป็นแบบลึกๆเนี่ยเขาจะเรียกว่า scuba
ไอ้สกูบ้าที่มีไอ้ถังออกซิเจนแล้วก็มีไอ้เนี้ยไอ้กัด
ถูกต้องถูกต้องฮะใช่แล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยอยู่
แล้วก็ ร่มชูชีพยางเสื้อชูชีพอีก
เสื้อไม่ใช่ร่ม <laughs> นั่นแหละครับ
เสื้อชูชีพมันเดี๋ยวโทษ
เอาละครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยกำลังจะไปยังแพนะฮะ
ครับผม
แพเพื่อไปทำการปลูกปะการังกัน
ปลูกปะการัง
เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะฮะก็คือทยอยทยอยกันไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมสองคนขอตัวก่อนนะฮะไว้เจอกันตรงนู้นอีกทีหนึ่ง
ครับผม ครับผม
การไปแพวิธีแรกเลยนะฮะคือการว่ายน้ำและเกาะเชือกไปเรื่อยๆ ส่วนวิธีที่2เนี่ยคือการนั่งเรือไป โดยบนเรือเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาอยู่ครับ และบนเรือเราสามารถรับชมบรรยากาศใต้ท้องทะเลได้โดยผ่านทางกระจกใสใต้ท้องเรือครับ
People dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, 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 loved.
ครับจากตอนแรกที่เราอยู่ที่ฝั่งนะฮะตอนนี้เนี่ยเราได้ขึ้นเรือมาอยู่บนแพกันแล้วครับ
ใช่
ซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะทำอะไรครับคุณแบงค์
เราจะปลูกปะการังกัน
ปลูกปะการังกันนะ ซึ่งวิธีการและขั้นตอนเนี่ยจะซับซ้อนหรือไม่และจะสนุกแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกัน
ใช่ครับ ครับผม
อันดับแรกในการปลูกปะการังเลยนะครับ เราต้องมาฟังวิทยากรบรรยายถึงวิธีการปลูกเบื้องต้นก่อน อุปกรณ์ชิ้นแรกที่ต้องมีก็คือ 1. ฐานวางท่อปลูกปะการัง 2. ท่อปลูก ซึ่งจะมีน็อต2ตัวใช้สำหรับยึดปะการัง และป้ายบ่งบอกว่าปะการังต้นนี้เป็นต้นที่เท่าไหร่ครับ 3. ไขควง และสุดท้ายพระเอกของงาน คือปะการังนั่นเองครับ ขั้นตอนที่ 1นำปะการังใส่ไว้ในท่อปลูกลึกประมาณ2เซนติเมตรครับ จากนั้นจึงเริ่มต้นขันน็อต ซึ่งในขั้นตอนนี้เราจะต้องระมัดระวัง เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ ขั้นตอนที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ควรทำให้เร็วที่สุด เพราะว่าหากช้าเนี่ยปะการังอาจจะตายได้ครับผม สังเกตได้จากน้ำเมือกใสๆที่ไหลออกมาจากตัวปะการังนั่นเอง จากนั้นเนี่ยจึงนำไปวางบนฐานปลูก ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนแล้วครับ
I've been spending way too long checking my tongue.
เอาละครับ และในขณะนี้นะฮะเราก็ได้อยู่กับท่านอาจารย์แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเชิญอาจารย์แนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักครั้งหนึ่งครับ
ครับผมอาจารย์ประสานแสงไพบูลย์ นะเป็นประธานมูลนิธิกิจกรรมวิทยาศาสตร์ทางทะเลและการอนุรักษ์ปัจจุบันนี้ครูก็สอนหนังสือเนาะอยู่ที่ภาคชีววิทยา
อืม ครับผม
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพนีแล้วก็เป็นรองคณบดีของคณะวิทยาศาสตร์ครับ
ยาวเลยนะฮะ
ก็ให้แนะนำตัวนี่
แน่แน่
<laughs> ครับ
โอเคครับ
ครับ
ผมคืออยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องปะการังเนี่ยฮะในการปลูกในการอะไรพวกเนี้ยทำไมล่ะครับทำไมเราถึงจึงจะต้องไป
ครับ ไปปลูก
ปลูก
ปลูกกัน
ครับผม
ครับผม
ปะการังเนี่ยมันเป็นสัตว์นะแต่มันโตแบบพืชแต่มัน
ครับ
อืม
เป็นสัตว์ที่ต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมเช่นต้องมีแสงเพราะสาหร่ายที่อยู่ในเนื้อเยื่อต้องการได้รับอาหารจาก
อ๋อ
อ๋อ
ปะการังโดยการสังเคราะห์ด้วยแสงนะ
ครับ
สองมันต้องอยู่ในอุณหภูมิน้ำที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นถ้าต่ำกว่า20ก็ไม่ได้สูงเกิน30ก็ไม่ได้
อ๋อ ก็ไม่ได้
อืม
ปรากฏว่าเมื่อปี 2553 ภาวะโลกร้อนได้ส่งผลอุณหภูมิน้ำสูงขึ้นมากเกินที่ปะการังจะทนทานได้
อืม
ปะการังทั้งโลกเลยเกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาปะการังที่ฟอกขาวเกือบทั้งหมด ที่มันฟื้นได้ส่วนใหญ่เป็นปะการังที่มันมีความแข็งแรงเช่นปะการังโขดปะการังก้อน
อืมครับผม
แต่ปะการังเขากวางเกือบทั้งหมดนะฮะได้สูญเสียไปเนื่องจากภาวะโลกร้อน
อ๋อ
อืม
ปีนั้นเนี่ย
ฟอกขาวนี่เปรียบเสมือนกับถ้าเกิดปะการังเปรียบเสมือนสัตว์การฟอกขาวนี่ก็เปรียบเสมือนก็เป็นโรคชนิดหนึ่งใช่ไหมฮะซึ่งจะค่อยๆทยอยตายทยอยตาย
ใช่ครับมันเป็นอาการที่เกิดจากภาวะที่ปะการังอ่อนแอ
อ
มันอ่อนืแอ
อ๋อ
ม
สาหร่ายที่มันต้องพึ่งพาอาศัยมันออกไปเพราะมันทนความร้อนไม่ได้พอออกไปปุ๊บตัวปะการังก็ขาดอาหาร
อ๋อ
ก็ขาดอาหาร
ในที่สุดปะการังก็ตายเหลือแต่หินปูนขาวๆเราก็เลยเรียกปรากฏการณ์ฟอกขาวครั้งนั้นเองเนี่ย
ตาย
มันก็เหมือนกับเป็นการล้างไพ่ครั้งหนึ่งปรากฏว่าในธรรมชาติปะการังวันนี้ยังไม่ฟื้นเลย
ครับอาจารย์ครับแล้วการปลูกปะการังเนี่ยมันส่งผลต่อระบบนิเวศยังไงบ้างครับผมอ่า
คือเราต้องทราบก่อนนะว่าระบบนิเวศของแนวปะการังเนี่ยทางวิทยาศาสตร์เราถือว่าเป็นระบบนิเวศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงสุดเลย
อืม
นะฮะคำว่าสูงสุดหมายความว่ามันมีความหลากหลายตั้งแต่ ระบบนิเวศย่อยๆเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ชายหาดไปจนถึงแนวปะการังจนถึงน้ำลึกสองมีความหลากหลายในเรื่องของชนิดสิ่งมีชีวิตที่มาอาศัยในแนวปะการังสุดท้ายเลยแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันเนี่ยมันก็มีความต่างทางด้านพันธุกรรมด้วยทางด้านยีน
อืม อ่าใช่ครับ
เพราะฉะนั้นระบบนิเวศแนวปะการังเนี่ยถือว่าเป็นระบบนิเวศที่มีความสำคัญแต่มันไม่ใช่มีอยู่ทุกส่วนของท้องทะเล มันจะอยู่ในเขตที่อยู่ใกล้ๆเขตร้อนหน่อยเนาะประเทศไทยเราก็เป
เป็นเขตร้อน
็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมในของระบบนิเวศแนวปะการังด้วยครับ
ครับ ครับ แล้วอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดว่าขาดปะการังไปเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างครับ
ขาดปะการังไป แน่นอนครับสิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่มาอาศัยอยู่ในแนวปะการังเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นสัตว์ประจำถิ่น ส่วนหนึ่งเป็นสัตว์ที่เข้ามาหลบภัยในชุดเจริญพันธุ์ใน
อืม
ในปะการังอ
วัยอ่อน นะโดยื
ม
อืม
เฉพาะพ่อแม่พันธุ์สิ่งมีชีวิตในแนวปะการังเนี่ยที่มาวางไข่ไว้มันตัวอ่อนของเขาเนี่ยจะหากินและหลบภัยอยู่ในระยะหนึ่ง
อยู่เลยอ่า
เพื่อวันหนึ่งที่เขาเติบโตแข็งแรงพอแล้วเขาก็จะออกไปสู่ท้องทะเลสร้างความอุดมสมบูรณ์ของมูลค่าทางด้านการประมง
เอาแรงออกไปได้ อ่า
ก็จะมีเป็นทอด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 ไปทอดทอดซึ่งถ้าเกิดขาดตัว
อ๋อนั่นแหละครับ ใช่
ขาดปะการังไปเนี่ย
นี้ขาดปะการังตัวนี้ไปแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ก็จะ
ก็จะไม่มีตัวอ่อน
ระบบนี้
และที่สองเนี่ยเราก็ถือว่าประเทศใดก็แล้วแต่ที่มีความร่ำรวยเนี่ยคำว่าร่ำรวยเนี่ยมันไม่ได้วัดกันตรงที่ว่ามีพื้นที่เยอะ
ระบบนิเวศก็จะเสีย อืม
หรือมีเราหมายถึงทรัพยากรทางด้านความหลากหลายทางชีวภาพ
อืม
มันไม่แน่วันหนึ่งในแนวปะการังอาจจะค้นพบ
อ๋อ
สิ่งมีชีวิตหรือสารจากธรรมชาตินะฮะเราสามารถเอาไปเป็นต้นทุน ทางปัญญาในการสร้างผลิตภัณฑ์หรือมูลค่ามากมาย
ใช่
อ่
นะนี่คือ
ใช่ใช่ว่าที่เยอะกว่าแล้วจะ
า
อืม
ถือว่ารวยกว่าถ้าเกิดที่เยอะแล้วโล่งว่างไม่มี
อ่า
อืม
ก็ไม่มีอะไรใช่
อะไรเลยอย่างนี้ก็ถือเหมือนกับไม่มีอืม
ใช่ใช่ครับนี่ก็คือคุณค่านะในเชิงของระบบนิเวศเพราะฉะนั้น
ครับผม
บริเวณพื้นที่แสมสารเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยหลังจากที่เรามีการปลูกปะการังไปเนี่ยนะบริเวณนี้กลายเป็นแหล่งที่ชาวบ้านชอบมาลากเรือเพื่อตกหมึก
อ
อ่า
เพราะอะไรเพราะตัวหมึกพ้องหม้อแม่พันธุ์ที่มาวางไข่แล้วตัวอ่อนที่เกิดขึ้นเขาก็มาตกแถวนี้เยอะเลยมันชัดเจนฮะ
ืม ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตอื่นๆเนี่ยได้
ใช่
เติบโตขึ้น
มี
ใช่
อ่า
เติบโตขึ้น
ชาวบ้านยังอยากมาวางลอบเพื่ออยากรู้ว่าตรงเนี้ยมีแนวปะการังมันก็จะมีสัตว์น้ำมาอาศัย
อ่
เยอะ
เขาก็สามารถเอาลอบมาวางเพื่อจับสัตว์น้ำเป็นๆเช่นปลาเก๋าปลาอะไรเนี่ยเพราะปลาเก๋าตัวหนึ่งถ้าตายตัวไม่กี่ร้อยแต่
า อ๋อ
ใช่ถ้าเป็น
ถ้ามันเป็นโอ้โหตัวเกือบ1,000
เนี่ย
บาทแล้วเดี๋ยวนี้ครับ
อืม
อ่า
ใช่ครับ
แล้วผมสงสัยอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับผม
เวลาเราเพาะพันธุ์ปะการังเนี่ยพันธุ์ที่ใช้พันธุ์
อืม อืม
ส่วนใหญ่อ่า
ที่ส่วนใหญ่นะฮะจะเป็นอะไรฮะ
ทำไม ทำไมเราใช้เขากวางใช่ไหมนี่ครับ
ใช่ครับใช่ครับผมสงสัย
ดีมากครับปะการังเนี่ยมันมีหลากหลายกลุ่มมากบางชนิดก็มีความแข็งแรงทนทานดีเช่นโขดพวกก้อนพวกอะไรเนี่ย
ครับผม อ๋อ
ภาวะโลกร้อน
ทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
อืม
แต่ทำไมเรายังมาเลือกปลูกปะการังที่อ่อนแอเพราะว่าปะการังเขากวางนั้นเป็นปะการังที่โตเร็วที่สุด
อืม
มีความสามารถในการครอบครองพื้นที่ได้ดีที่สุดและที่สำคัญกิ่งพันธุ์ที่มันเป็นกิ่งก้านสาขาเนี่ยมันเป็นที่อยู่หลบภัยที่ดีที่สุดเลย
อืม
อ่
อ๋
แม้กระทั่งว่ามัน
า
อ
จะตายลงไปไอ้โครงสร้างหินปูนที่มันเนี่ยมันก็ทำให้เกิดโครงสร้างเป็นที่อยู่อาศัยได้อีกนานเลย
อ๋อ
และ
อืม
พึ่งพา
ก็เป็นฐานยึดเกาะของ
สิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วย
อ่า
เป็นฐานยึดเกาะของปะการังด้วยกันเองนะ
อืม
อืมอ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกปะการังเขากวางเนี่ยเหมือนไม้เบิกนำในพื้นที่ที่เสื่อมโทรมเราไม่กลัวหรอกฮะวันนี้เราปลูกเข้าไปแล้ววันหนึ่งไอ้สิ่งมีชีวิตอื่นๆปะการังสายพันธุ์อื่นๆนั้นมันก็จะกลับกันเองนะครับ
อืม
อ๋อ
แล้วอย่าง
วัสดุอ่า
วัสดุ
อืม
วัสดุอะครับใช้ PVC เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับเพื่อผมเห็นบางที่เนี่ยเขาก็ใช้เป็นยางรถเนี่ยครับก็คืออันไหนมันดีกว่ากันนะครับ
อืม อืม นะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะไปมองถึงวัสดุที่มันหาได้ง่าย
อ่าครับผม
นะเช่นยางรถยนต์เอามาเป็นฐานปลูกใช่ไหมฮะแต่เราก็ค้นพบมาว่ายางรถยนต์เนี่ยนะเมื่อเราไปไว้ในทะเล
ยางรถยนต์ ครับผม
ปรากฏว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันมาเกาะเนี่ยช้ามาก เราก็หาสาเหตุทำไมแหมยางรถยนต์เยอะแยะไปหมดทนทานดีแต่ทำไมปะกะไอสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นไม่เห็นมาเกาะเราก็ไปพบว่ายางรถยนต์ที่มาทำเนี่ยเขามีการใส่สารเคมี
อ่า
อ๋
หลายๆตัวลงไป
อ๋อ
อ
สารเหล่านั้นเนี่ยบางชนิดเป็นพิษต่อธรรมชาติหลายประเทศมีการเอายางรถยนต์ที่เคยทิ้งไว้เอากลับคืนละเขามองแล้วว่ามันอาจจะส่งสารพิษลงไปในธรรมชาติอีก
อืม ส่ง เป็นผลเสียต่อระบบนิเวศ
ซึ่งต่างกับท่อ PVC ของเรา
อ่า
ท่อ PVC เนี่ยที่กว่าเราจะมาคิดค้นได้เราไม่ได้เอาเข้ามาทดลองเอาลงมาใช้เลยเรามีการทดลองค้นคว้าแล้วเราก็พยายามศึกษาว่า PVC นั้นเป็นพิษต่อธรรมชาติไหมจริงๆ PVC ก็เป็นพลาสติกตัวหนึ่ง
ใช่ครับพลาสติก
ที่เราเอามาใช้แต่เขามีคุณสมบัติที่เด่นมากก็คือเขาตัวเขาเองนั้น
อืม
ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมและไม่เป็นืพิษต่อสิ่งมีชีวิตเรารู้ได้ยังไงก็ไปดูสิฮะ
อ ม
PVC ที่ใส่ไปแล้วเนี่ยทั้งเพียงทั้งหอยนางรมทั้งอะไรมาเกาะเต็มไปหมดเลยนะ
ติดมาเลยอ่า
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไป
แล้วเราใช้ไปเนี่ยมองแล้วมันก็ไม่กลมกลืนมันมีความกลมกลืนกับธรรมชาตินะ
อ๋อกลมกลืนกับธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียว
แม้กระทั่งท่อ PVC มันก็มีหลายเกรดรู้ไหมทำไมเราใช้สีฟ้าเพราะท่อสีฟ้าเป็นท่อที่ใช้สีที่ปลอดปราศจากมลพิษเลย
อ่า
อ๋
เป็นท่อที่
อ๋อ
อ
ใช้ในน้ำดื่มด้วยเ
อ๋อใช่
อ๋อใช่ใช่
ห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับใช่ครับผมสังเกตเห็นอยู่เหมือนกัน
นี่นะคือเหตุผลเรายอมซื้อแพง
I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't hesitate.
อืมอาจารย์ฮะอย่างการปลูกปะการังเนี่ยสมมุติผมเป็นเยาวชนที่จะเข้ามาปลูกเข้ามาอะไรพวกเนี้ยฮะมันจะมีวิธีการปลูกแบบ
ครับ
ยังไงบ้างฮะขั้นตอนช่วยอธิบาย
ขั้นตอน
ขั้นตอนนะฮะเนื่องจากเราทำโครงการเหมือนกับการปลูกป่า
ได้ไหมครับ ครับผม
ครับผม
นะเราไม่ใช่ไปหักจากธรรมชาติมากระบวนการปลูกป่าต้องมีการเพาะกล้าของเราก็มีเนอร์เซอรี่ที่สำหรับเตรียม
อ๋อ
กล้าพันธุ์เตรียมกิ่งพันธุ์เลี้ยงให้เขาเป็นแม่พันธุ์แล้ว
ไม่ใช่ไปเด็ด
อ๋อ
ก็ตัด
มาจากไหน
อ่า
ใช่ไหมนะฮะเราจะต้องมีการเตรียมเป็นระยะรูปแบบเราเรียกว่าธนาคารปะการัง
อ๋อธนาคารปะการัง
นะ โดยแปลงเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนกระถางนะกระถางต้นไม้เราของเรานี่แหละ
อ่าครับผม
วิธีการเราก็คืออย่างที่เห็นเนี่ยเราก็จะมีการเตรียมแปลงปลูกปะการัง
ครับ
นะก็ใช้ท่อ
ครับผม
PVC อย่างที่เห็น
PVC อ่า
นะ
ใช่
แล้วก็2เราก็เตรียมกิ่งแม่พันธุ์กิ่งแม่พันธุ์ส่วนใหญ่ก็ประมาณ3ปีซึ่งมันจะมีขนาดที่เหมาะสมแล้ว
อ๋อ
ครับผม
อืม
นะเราก็เพราะต้นมันจะเริ่มใหญ่พอที่จะขยายแล้วถ้าปล่อยไปมันก็จะเบียดบังกันเองละเราก็
เริ่มแล้ว อ่า
อืม
ปลดขึ้นมาถึงตัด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 เหลือแต่ตอถูกไหมเอาไปเสียบไว้ใหม่อีกไม่นานอีก
เดี๋ยวต่อ
2-3 ปีก็จะโตขึ้นมาใหม่
อ๋อแล้วทำอย่างนี้ไปเรื่อย
แบบนั้นเลยใช่
มันไม่ตายเหรอครับตัดมา
ไม่ตายครับเพราะว่าในที่เราเห็นเป็นกิ่งก้านหนึ่งนะหนึ่งก้านเนี่ยเราตัดไปเนี่ยมีไม่เป็นพันตัว
อ๋
ๆอ๋อ
มันเป็นปุ่มหนึ่งปุ่มหนึ่งรู
อ
ไอ้ปุ่มไอ้ปุ่มปุ่มเนี่ยก็คือหนึ่งตัว
หนึ่งตัว หนึ่งตัวครับเพราะนั้นเราตัดมัน
อ๋อ
อ๋อ
อาจจะตายประมาณนัก10-20 ตัวแต่ที่เหลือเป็นพันๆตัว
เป็นพันพันตัว
ยังรอดอยู่และพร้อมเขาจะเติบโตต่อไป
อ๋อ
ผมเข้าใจว่าแบบไอแบบไอหนึ่งกอของมันนี่คือเป็นหนึ่งตัว
อ๋อ หนึ่งตัว
อ๋อไม่ใช่ครับหนึ่งกอนี่เป็นแสนๆตัว
อ๋อ
โอ้โห
เพราะนั้นแต่เราก็ต้องตัดความยาวที่เหมาะสมประมาณนักอย่างน้อยก็
อืม
4-5 เซนใส่ลงไปสักครึ่งหนึ่งที่เหลือเขามีพลังงานมากพอที่เขาจะโตต่อไปเพราะตัวแต่ละตัวเนี่ยนะเขาก็เจริญเติบโตเขาก็มีการให้อาหารตัวข้างๆด้วยนะเป็นการช่วยเหลือกันครับ
ครับผม อ๋อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับผม
อืม
ก็แบบ
ก็
ได้ความรู้เยอะเลยนะ
ได้ความรู้เยอะเลยนะฮะ
แบบจากแต่ก่อนก็คิดว่า ต้นหนึ่งคือตัวหนึ่งที่ไหนได้มีเป็นแสนเลย
ใช่ มีเป็นโอ้โหเยอะแล้วตกใจนะ
ก็ดีใจนะวันนี้
ตกใจนะ
ตกใจนะ
ที่พวกเรามาศึกษาเนี่ยเราให้
ครับผม
ดีใจที่พวกเรามีเวลาแล้วก็ให้ความสำคัญในกระบวนการที่ลงไปศึกษาจริงๆไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียวไม่ใช่แค่มาดูแล้วก็ไปอธิบายเราลงไปดูเราได้เห็นเราได้ทำเราลงกับมือเนี่ยแน่นอนฮะความรู้ความเข้าใจเหล่านี้เราอยากเห็นพวกเราเนี่ยได้ไปขยายผลไปแนะนำอย่างน้อยก็ช่วยกันสร้างจิตสำนึกกับคนข้างเคียงที่ได้มีโอกาสได้ฟังเรื่องราวของพวกเราด้วย
ครับผม ได้ ครับผมอาจารย์แล้วอย่างสมมุติว่าถ้าเกิด
โอเคครับ
จะฝากอาจารย์เนี่ยพูดถึงผู้ชมทางบ้านนะฮะกลุ่มอื่นที่แบบเขามีความคิดมีความต้องการที่จะมาปลูกปะการังเช่นนี้ครับแบบจะอาจารย์จะพูดอะไรกับเขาหน่อย
อ่า อ่าใช่ครับ
ครับก็เรียนมายังผู้ชมทางบ้านเนาะ
ครับผม
น้องๆที่เป็นตัวแทนกลุ่มนี้เขาได้มาศึกษาได้มาเห็นของจริงความรู้สึกนึกคิดความเข้าใจเนี่ยเขาเกิดขึ้นผมก็อยากให้เยาวชนหรือคนทางบ้านนะฮะได้มีโอกาสเหมือนกับน้องๆกลุ่มนี้ของนักศึกษาที่ได้มามีโอกาสลงมาทำงานท้องทะเลไม่ใช่เป็นเรื่องราวของคนมีตังค์ท้องทะเลไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่มายากแล้ววันนี้
ครับ
เรามีห้องเรียนธรรมชาติอีกมากมายหลายๆแห่งที่เราพร้อมที่จะไปเยือนเช่นเดียวกับที่แสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเนี่ยบริเวณวิหารหลวงพ่อดำวันนี้นะมูลนิธิกิจกรรมวิทยาศาสตร์ทางทะเลและการอนุรักษ์และคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเนี่ยได้ร่วมกันจัดทำตรงนี้ให้เป็นห้องเรียนธรรมชาติสำหรับเปิดโอกาสให้เยาวชนคนที่สนใจเรื่องราวของท้องทะเลโดยเฉพาะเรื่องปะการังเนี่ยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยถือเป็นเรื่องยากแต่วันนี้เราเปิดตรงนี้ให้ขึ้นมาแล้วเรากล้าบอกเลยว่าในพื้นที่ตรงนี้ปีหนึ่งเนี่ยประมาณ
ครับผม
2-3 หมื่นคนที่มาเนี่ยปลอดภัย 100%
ครับผม
เพราะเราไม่ได้เอาทุกคนไปเสี่ยงเป็นสิ่งนั้นทุกคนต้องมีกระบวนการศึกษาหาความรู้ก่อนโดยมูลนิธิเราก็มีเจ้าหน้าที่
ครับผม
นะพาแนะนำสอนอุปก่รณ์อะไรเสร็จสอนเสร็จเอาพาฝึกฝึกเสร็จพาออกไปดูใครลงไม่ได้เอานั่งเรือท้องกระจก
ใช
นั่งเรือไป
นะเรามีแล้วที่สำคัญตรงนี้เราวางเส้นเชือกให้ทุก
อ่า
ให้ใช่
คนได้ไต่เชือกดูไปไม่หลุดไปไหน
อ่าใช่ครับครับผม
อย่างน้อยเหนื่อยเราก็ไม่ต้องไปเหยียบย่ำปะการังเพราะนั้น
อ่า
อ่า
งานตรงนี้เราก็อยากเรียนเชิญทางผู้ชมทางบ้านนะฮะได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมนะในพื้นที่ห้องเรียนธรรมชาติของแสมสารแห่งนี้ครับ
ครับผม ครับผมครับ
ครับผมแหม เรียกได้ว่านะการมาปลูกปะการังเนี่ยนอกจากจะได้ความรู้แล้วก
ครับอ่า
็ ได้ความสนุกสนานแล้วเนี่ย
เรายังได้รักษาระบบนิเวศทางท้องทะเลด้วยอ่า
ใช่ถูกต้องซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็คน รุ่นใหม่เนี่ยไว้เป็นเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ย
ใช่
ครับ
สมควรที่จะให้ความสำคัญกับตรงนี้มากขึ้นนะฮะ
ก็ น่าจะแบบ ใช่ครับผม
ยังไงเนี่ยวันนี้ก็ต้องเสียดายนะเวลาก็หมด
หมดแล้วครับผม
แล้วฮะ
ก็ขอเรียนเชิญนะโอกาสหน้า
ยังไงเนี่ยครับผมก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์
ขอขอบคุณนะครับอาจารย์ด้วย
ครับเช่น
มากนะ
ครับ
เดียวกันครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
ครับผมพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or lose.